คนไทยที่ทำโดรนเก่งๆเนี่ยในประเทศไทยผมก็เพิ่งรู้หลังจากพอเริ่มเข้าสู่วงการ การจัดหาโดรนตามที่กองทัพต้องการผมย้ำว่ากองทัพต้องการผมไม่ได้เป็นคนเลือกเลยนะครับ
ค่ะ
แล้ว เป็นการฟันธงจากแม่ทัพภาคที่สองคือท่านเห็นการไกลเลยว่า
อืมอืม
โดรนเนี่ยสำคัญที่สุดและท่านก็ให้เราขอร้องให้เราว่าตราบใดที่ฝั่งเขมรยังไม่เห็นนะ
อืม
ต้องไม่พูดคำว่าโดรนติดระเบิดได้ผมกับแม่ทัพก็เลยเรียกมันว่าโดรนลาดตระเวนคนก็ถามบอกแล้วอาจารย์เทพมาเปิดเผยวันนี้ได้ยังไง
อืมเพราะ
ก็ภาพมันเผยแพร่จาก
เขาใช้ไปแล้วแม่ทัพภาคสองเปิดเผยภาพไปแล้ว
ใช้ไปแล้ว เปิดเผยภาพไปแล้วมันไม่ใช่ความลับว่าเรามีการทิ้งระเบิดโดยโดรน
อ่า
ผมก็จัดหาตามที่ต้องการให้ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันได้ผลหรือไม่แต่ผมรู้ว่าคนทำคณะทำชุดนี้ไม่ต้องการออกหน้าทีมงานเขาพร้อมกับพลขับก็พร้อมแต่ไม่ต้องการให้ใครเห็นหน้าหนึ่งเขาอันตรายสองพูดตรงๆเลยนะครับราคาของเขาถูกกว่าตลาดท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าโดรนตัวสุดท้ายตัวนี้พอมันหย่อนเสร็จมีไหมเห็นไหมครับผมจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่โดรนที่เราส่งไปครับเพราะโดรนที่เราส่งไปมันบินสูงมากเกินกว่าที่จะไปทำร้ายโดรนได้ไม่ใช่บินระดับนี้แต่โดรนลำนี้ที่ไฟไหม้ตัวสุดท้ายเนี่ยบินต่ำไปนิดหนึ่ง
เออ
แต่ฝีมือคนไทยนะครับเข้าใจว่าเป็นทีมฐานอีกกิมอีกทีมหนึ่งแน่ๆและถูกยิงที่แบตเตอรี่แล้วไฟไหม้แล้วร่วงลง
เออ ไฟไหม้อืม
มีคนถามผมบอกว่าแล้วโดรนฝั่งไทยที่เราส่งมอบไป
อืม
ผมเรียนตามตรงเลยสิบหกลำมีส่งไปร่วงตกไหมผมแบ่งอย่างนี้นะครับแปดลำเอาไว้ฝึกซ้อมแปดลำไปข้างหน้าเท่าไหร่ไม่พอก็เติม
เออ
แปดลำที่ส่งไปทำภารกิจในวันที่สองอยู่ตอนนี้ส่งไปทั้งวันอยู่ตอนนี้นะครับยังไม่เสียหายเลยแม้แต่ลำเดียว
โอ้โห
แล้วก็แอนตี้โดรนก็ไม่ได้ผลจับสัญญาณในการบังคับก็ไม่ได้เพราะไม่รู้เลยเลยว่ามาจากที่ไหนไม่มีการอ้างอิง
เออ
ท่านแม่ทัพท่านลึกซึ้งมากที่ผมตัดสินใจบอกว่าต้องบอกท่านผู้ชมว่า ห้าสิบตัวที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเดิมแต่ว่าผมถามแม่ทัพด้วยตัวเองผมก็ถามว่าให้ท่านเลือกห้าสิบลำท่านทดลองหมดแล้วเนี่ยท่านยืนจะยืนยันจะเอาแบบไหน
อืมอืม
ท่านก็บอกว่ารายนี้และแบบนี้
อืม
จำนวนห้าสิบลำเอาเป็นว่าในสถานการณ์นี้โดรนไทยสำคัญมากกว่าการนำเข้าจากโดรนต่างประเทศ
อืม ค่ะ
เพราะมันคือความมั่นคงของประเทศอย่างชัดเจนและถามว่าก็ในเมื่อเงินบริจาคจากมูลนิธิหลังจากจัดการชุมนุมเราไปมอบแล้วหลายส่วนแต่เราไม่ได้เผื่อเรื่องโดรนชุดที่เรากำลังเตรียมอยู่
อืม
และล่าสุดเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้ ถ้าเกิดมีสัญญาณมาว่าเราจำเป็นต้องใช้สิ่งอื่นเพื่อป้องกันการดักจับสัญญาณจากฝั่งกัมพูชาเพื่อถล่มการใช้